กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าช่วง 19-22 พฤศจิกายน อากาศจะเย็นลงมากขึ้นพร้อมกับมีลมแรงที่เกิดจากมวลอากาศเย็นแรงจากจีนแผ่ลงมาทำให้อุณหภูมิลดลง 5-7 องศาเซลเซียสในพื้นที่ตอนบนซึ่งเป็นสภาพอากาศที่แตกต่างจากปกติและอาจส่งผลต่อสุขภาพและกิจกรรมต่างๆของชาวเรา สภาพอากาศเย็นลงและมีลมแรง ในช่วง 19-22 พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่ามีมวลอากาศเย็นแรงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้อุณหภูมิลดลง 5-7 องศาเซลเซียสในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือซึ่งเป็นสภาพอากาศที่เย็นลงมากขึ้นและมีลมแรง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสทำให้อากาศเย็นลงและมีลมแรงด้วยซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพของชาวเราแนะนำให้รักษาสุขภาพด้วยการใส่เสื้อผ้าเหมาะสมและดูแลตัวเองให้ดี ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนสภาพอากาศในภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วง 18-24 พฤศจิกายนที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนทำให้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ซึ่งอาจส่งผลต่อการเดินเรือและความปลอดภัยของชาวเรือในพื้นที่นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง การเตือนอากาศทั่วไปและคาดหมายอากาศรายภาค กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งมีคาดหมายอากาศรายภาคดังนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในช่วง 19-24 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดลง 4-6 องศาเซลเซียส มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 13-21 องศาเซลเซียส และสูงสุด 25-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวในช่วง 19-22 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดลง 5-7 องศาเซลเซียส มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียส และสูงสุด 23-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้าในช่วง 19-22 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียส มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียส และสูงสุด 23-29 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าในช่วง 19-22 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียส มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส และสูงสุด 26-27 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง60-80% ของพื้นที่ในช่วง 18-21 พฤศจิกายน และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในช่วง 22-24 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง60-70% ของพื้นที่ในช่วง 18-21 พฤศจิกายน และมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วง 22-24 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าในช่วง 19-22 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส และสูงสุด 24-28 องศาเซลเซียส ควรระวังอันตรายและเตรียมการป้องกัน ในช่วงวันที่ 19-22 พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าควรระวังอันตรายจากอากาศที่หนาวเย็นลงและมีลมแรงแนะนำให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยการใส่เสื้อผ้าเหมาะสมและเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร สำหรับชาวเรือในพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของเรือและคนขับเรือ คำถามสำหรับความคิดเห็นและการแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าการเตือนอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยามีความสำคัญอย่างไรต่อชีวิตประชาชนในประเทศไทย คุณมีความเต็มใจในการดูแลรักษาสุขภาพตามคำแนะนำของกรมอุตุนิยมวิทยาไหม คุณคิดว่าการเตรียมการป้องกันและระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตและกิจกรรมของคุณอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและคำแนะนำของคุณในการรักษาสุขภาพและเตรียมการป้องกันสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับค่ะ